คนที่เกิดวันศุกร์นะครับในโชคชะตาของคุณในเรื่องเกี่ยวกับการงานการเงินความรักและชื่อเสียงนะครับในเรื่องของการงานของคุณเนี่ย เป็นคนที่โชคดี มากๆในเรื่องของคำว่าบริวารดีลูกน้องดีคนรอบข้างดีเขาบอกว่าคนเราเกิดมาเพื่อมีบริวารดีเป็นคนที่มีวาสนาที่จะต้องเห็นคุณค่าของบริวารและลูกน้องปัญหาอุปสรรคของคุณคือลูกน้องขาดและในลักษณะของงานของคุณคือส่วนกระแสต่อเศรษฐกิจเพราะว่าอะไรครับคนตกงานแต่คุณกลับสร้างคนให้มีงานเพราะคุณขาดลูกน้องและคุณต้องการลูกน้องเพิ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือความโชคดีของคุณและตัวตนของคุณเข้าใจลูกน้องได้ดีเพราะคุณเริ่มต้นจากการเป็นเด็ก ที่ทำมาทุกอย่างและถึงความสำเร็จของทุกวันนี้นะครับถือว่าในทางการงานถ้าเรา ฟันธงเลยคือถูกโฉลกกับบริวารที่เป็นอุปถัมภ์คุณนะครับถ้าเป็นอาชีพที่จะต้องทำแล้วรุ่งเรืองนะครับโดยคำว่าพ่อค้าแม่ค้าทั่วไปธุรกิจกิจการทั่วไปคือ 1. อาชีพที่เกี่ยวกับของกิน 2. ธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับออนไลน์ 3. ถ้าเป็นแฟชั่นเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าวัยรุ่นเสื้อผ้าเด็กไปได้ 3. ธุรกิจที่เกี่ยวกับสุขภาพในเรื่องของความงามหรือการชะลอความแก่อะไรต่างๆปังปุริเย่แน่นอนครับนะครับเรามาดูในเรื่องของการเงินนะครับการเงินมันฟันธงอย่างเดียวเลยนะครับว่าคุณเป็นเสาหลักในครอบครัวคุณอยู่ในช่วงผ่อนบ้านผ่อนรถจะหมดคุณอยู่ในช่วงที่เคลียร์ปัญหาหนี้สินให้ตัวเองและคนอื่นหมดคุณอยู่ในช่วงของการสร้างตัวกู้เงินจัดตั้งบริษัทจดทะเบียนบริษัทและคุณจะเคลียร์ปัญหาตรงนี้จนหมดและฟื้นตัวจนมีฐานะร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้นะครับสำหรับคนวันนี้นะครับเขาเรียกว่าคนวันศุกร์นะครับส่วนในเรื่องของความรัก ส่วนใหญ่มักจะได้ความรักที่ดีมีความสุขแต่วิธีคิดของคุณต้องมีความสุขกับมันด้วยทัศนคติของความคิดของคุณถ้าคิดลบคิดแต่ในเรื่องของอดีตเอามาอยู่กับปัจจุบันคุณจะไม่มีทางมีความสุขเลยต่อให้คนที่คุณรักพยายามสร้างความเชื่อมั่นสร้าง ความรักให้คุณนะครับให้คุณเชื่อในตัวเขาและศรัทธาในตัวเขาคุณถึงจะรู้สึกมีความสุขและมันคือใช่ความรักและคุณจะไม่มีปัญหาปวดหัวในความรักนะครับก็ยินดีสำหรับคนที่เลิกลาหย่าร้างในสิ่งที่เป็นทิศทางที่มีความสุขกับการที่เราอยู่กับคนที่เราไม่ได้รักแล้วเราเดินออกมาได้กับอยู่กับคนที่ เรารักเขาแล้วเขาไม่รักเราแล้วคุณเดินออกมาได้นะครับนี่คือความสุขของการ ได้เป็นโสดและเลิกลาหย่าร้างอีกในรูปแบบหนึ่งของความรักนะครับส่วนเรื่องโชคลาภคุณมี กับคำว่าเด็กนะครับหรือคำว่ากุมารหรือคำว่าเขาเรียกมูเตลูคุณจะมีโชคกับสิ่งเหล่านี้ก็ว่าโชคลาภของคุณเกิดจากนิมิตนะครับสำหรับดวงของคุณถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีดีดีแล้วก็มากด้วยนะครับ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงD มีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ